ประมาณ1อาทิตย์เราก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันดีจริงๆ สวัสดีครับผมสิทธิพงษ์เทศธรรมทัศน์ชื่อเล่นชื่อบิ๊กนะครับผมอายุ 32 ปีครับผมอาชีพปัจจุบันก็คือเป็น personal trainer ครับอยู่ตรงบางแคชื่อว่า BBG Gym ครับผม คือด้วยปัญหาของผิวจริงๆผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะผิวแห้งเวลาออกแดดออกอะไรเนี่ยจะเกิดอาการที่แบบผิวคล้ำง่ายผลิตภัณฑ์ที่แบบหลายๆอย่างที่เราเคยใช้มาเจอประจำเลยคือแบบเหนอะหนะเหมือนซึมซับไม่ดีอะไรเงี้ยครับผม ตอบตามความเป็นจริงแบบไม่เฟกกันเลยรู้จักจากรุ่นพี่เขาใช้อยู่แล้วแล้วเขาก็แนะนำให้เราใช้แล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรมันจะดีหรือมันไม่ดีไง ใช้ไปได้ประมาณ1อาทิตย์เราก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันดีจริงๆอันนั้นเป็นแค่ผลลัพธ์นะครับแต่ถ้าเกิดความรู้สึกแรกที่ได้ใช้จริงๆเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยตัวเซรั่มนะมันซึมซับได้ดีใช้แล้วมันแบบไม่เหนอะหนะ คนที่แบบไม่กล้าลองใช้เกิดให้บิ๊กแนะนำนะก็คือแบบในไหนชีวิตเราอ่ะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะอยู่แล้วอาจจะลองเปิดใจให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะผมว่ามันก็ไม่เป็นอะไรที่มันเสียหายอยู่แล้วด้วยประสบการณ์ที่ผมลองใช้มาแล้วเนี่ยมันโอเคจริงๆนะ